ห่อฝรั่งให้ผิวสวยลูกไม่ลายมีเทคนิคการทำอย่างไรวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับเกี่ยวกับการทำ ผลฝรั่งนะครับให้ผิวสวยนะครับแล้วก็ลูกไม่ลายไม่ทำให้ฝรั่งเราเนี่ยเป็นเกรดรองนะครับเพราะว่าตรงนี้เองนะครับจะเป็นการที่ผ่านการทำมาแล้วนะครับแล้วก็ของเราเองเนี่ยเคยทำในเรื่องของผลิตผลขายมาแล้วแต่ว่าตอนนี้นะครับเรามาเน้นทำในเรื่องของกิ่งฝรั่ง เป็น ส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเรานำเข้าสายพันธุ์ต่างประเทศเนี่ยมาหลายสายพันธุ์เราก็จะไปทำกิ่งพันธุ์ซะส่วนใหญ่แต่ก็ยังหลงเหลือกิมจูนะครับที่ ยังมีเอาไว้ผลิตผลสดไว้ขายบ้างนะครับวันนี้ก็จะมาแบ่งปันเทคนิคในเรื่องของการ ห่อผลฝรั่งนะครับเพื่อให้เมื่อผลฝรั่งใหญ่แล้วนะครับ ผิวเขาจะไม่ลายนะครับจะไม่เป็นฝรั่งตกเกรดเหมือนที่เขาเรียกกันว่าฝรั่งเกรด เกรด A เกรดรองอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้เองนะครับ เทคนิคง่ายๆที่เราจะทำให้ฝรั่งเราผิวสวยคือหนึ่งเลยถ้าเกิดใครที่ห่อฝรั่งอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องมีวิธีที่พิถีพิถันขึ้นมากว่าเดิมส่วนใครที่ไม่ได้ห่อฝรั่งนะครับจะบอกว่าสมัยนี้นะครับ มีทั้งโรคมีทั้งแมลง คุณจะไม่ได้กินฝรั่งที่เป็นผล ดีแน่นอนเพราะว่าสุดท้ายแล้วถึงจะผิวไม่สวย แต่เมื่อเก็บมานะครับข้างในก็เป็นหนอนเน่านะครับเพราะว่าแมลงวันทองเนี่ยมันระบาดมาก นะครับ ตรงนี้เองผมก็จะมาเล่าเฉพาะในส่วนของฝรั่งที่ ทำอย่างไรให้ผิวมันสวยนะครับเริ่มจาก การพิจารณาผลฝรั่งของเราก่อนนะครับ เราจะต้องไม่ห่อฝรั่งที่เรียกว่า มันลูกใหญ่จนเกินไปนะครับมันลูกใหญ่แล้วเนี่ยเราไม่ห่อเราจะไม่ห่อเด็ดขาดเพราะว่าอะไรครับ ถ้าเราสังเกตนะครับฝรั่งที่เป็นผลใหญ่แล้วเนี่ย เราจะเห็นมีจุดลายๆสีน้ำตาลเล็กๆมันจะไม่ใช่เป็นฝรั่งที่เป็นผิวเกลี้ยงละ เริ่มเป็นผิวสักๆผิวลายๆเป็นสีน้ำตาลเล็กๆอยู่ที่ผล ตรงนี้ให้รู้ไว้ได้เลยนะครับว่า ราขี้กากเนี่ยมันลงไปแล้วนะครับ เมื่อพอโตไปแล้วเนี่ยยังไงฝรั่งผลนี้ ห่อไปแล้วนะครับผิวก็จะไม่สวยเหมือนที่ ผมเอาตัวอย่างของ สมาชิกขึ้นโชว์นะครับให้เห็นว่าอันนี้คือสมาชิกที่ส่งมานะครับก็เจอปัญหานี้ผมก็เลยมาทำวิดีโออธิบายให้ สำหรับสมาชิกท่านนี้แล้วก็อธิบายให้กับท่านอื่นด้วยนะครับที่กำลังจะห่อฝรั่งนะครับ อันนี้คือให้ดูกันชัดๆว่าถ้าผิวอย่างเงี้ยเราไปห่อเนี่ยเราก็จะได้ฝรั่งที่มันผิวมันไม่สวยมันไม่ขาวจั๊วนะครับ ถึงไม่โดนหนอนนะครับหรือแมงทองมาต่อยเนี่ยก็ ยังไง ตอนห่อไปแล้วนะครับผิวไม่สวยแน่นอนอันนี้คือลักษณะที่ไม่ควรห่อนะครับ คือ สิ่งแรกที่ผมบอกไว้คือฝรั่งที่ลูกใหญ่จนเกินไปเนี่ยไม่ต้องห่อครับตัดทิ้งได้เลยนะครับแล้วเรามาเริ่มต้นใหม่ก็คือฝรั่งรุ่นใหม่ที่ ออกดอกมานะครับและกลีบโรยไปแล้วนะครับ เราต้องมาเข้าสู่วิธีการก็คือ ทำผิวให้มันสวยดังนี้นะครับคือหนึ่งเลย จะมีในเรื่องของการดูรุ่นดอกนะครับว่าในแต่ละต้นเนี่ย มันเสมอกันไหมว่าถ้าเป็นช่วงนี้ ฝรั่งเราออกนะครับเป็นช่วงกลีบโรยพร้อมกันก็เตรียมได้เลยครับสะพายเป้ได้เลย ในเป้ของเราเนี่ยจะผสม ทั้งธาตุอาหารนะครับแล้วก็สารป้องกันเชื้อราสารป้องกันแมลงไปพร้อมกัน เราจะฉีดพ่น สารสิ่งแรกคือที่ใส่ไปใน ถังฉีดของเราก็คือ สารอะบาเมกตินนะครับหรือคาร์บาริล85ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครไม่อยากใช้สารนะครับและอยากป้องกัน แมลงนะครับก็ใช้เป็นน้ำส้มควันไม้ก็ได้นะครับก็พอได้ที่จะขับไล่ไม่ให้แมลงเข้ามาอยู่ แต่ถ้าเกิดใครทำเชิงพาณิชย์นะครับก็เหมือนที่ผมบอกก็สามารถใช้ได้ทั้งคาร์บาริล85อะบาเมกตินพวกนี้นะครับ ใส่ถังนะครับแล้วก็ผสม สารกันเชื้อราไปด้วยนะครับสารกันเชื้อราตรงนี้ที่ ใช้กันทั่วไปนะครับก็จะเป็นแมนโคเซปหรือพีโพเนป เพื่อป้องกันช่วงที่มันจะเกิดราขี้กากบนผลฝรั่งของเรานะครับ สิ่ง ที่3ที่ใส่ลงไปก็คือแคลเซียมโบรอนนะครับ ฉีดพ่นไปพร้อมกันเพื่อให้แคลเซียมโบรอนเนี่ยไปทำให้ผลเนี่ยสมบูรณ์นะครับแล้วก็ รสชาติของฝรั่งเนี่ยมันดีนะครับเพราะว่าโบรอนเองเนี่ยก็จะเป็นตัวในส่วนของการ มีส่วนในเรื่องของการช่วยการสร้างน้ำตาลทำให้ รสชาติฝรั่งของเราเนี่ยมันดีเมื่อเราผสม3ส่วนนะครับใส่ไปในถังเดียวกันเนี่ยเราก็ฉีดพ่นในช่วงเช้าครับเพราะว่าเรามีธาตุอาหารไปด้วยเวลาเราไปโดนใบมันเนี่ย ต้นมันก็ได้ดูด ธาตุอาหารเนี่ยไปใช้ประโยชน์นะครับช่วงเย็นไม่แนะนำนะครับให้พ่นช่วงเช้าประมาณ 7 โมงนะครับไม่เกิน 9 โมงเช้าหรือว่าดูว่าแดดมันยังไม่ร้อนจัดนะครับถ้าร้อนจัดมากเนี่ย ปากใบ ของต้นไม้เนี่ยมันเปิดเกินที่มันจะดึงตัวธาตุอาหารไปแล้วเพราะว่าพอเราฉีดปุ๊บมันแห้งเลยอย่างเงี้ยมันก็ช้ามันไวนะครับ มันไม่พอที่จะให้ต้นไม้มันดึงไปนะครับ ในส่วนของการป้องกันเนี่ยเรา ดูแล้วนะครับแล้วคราวนี้เราก็มาดูในส่วนของสิ่งที่2คือ ผลฝรั่งที่เราจะเลือกห่อนะครับเราต้องมาดูว่าผลฝรั่งของเรานะครับ มีความมันวาวนะครับผลไม่ใหญ่จนเกินไป เพราะถ้าเกิดใหญ่มากนะครับก็เหมือนที่ผมบอก จะเป็นราขี้กากไปแล้วเนี่ยห่อยังไงผิวก็ไม่สวยแน่นอน ขนาดที่แนะนำก็คือประมาณไม่เกิน1นะครับเหรียญ ประมาณเหรียญ50 ตังค์ แล้วก็ไม่เกินเหรียญบาทนะครับให้ห่ออยู่มานี้ เด็ดกลีบให้เรียบร้อยเพราะว่าถ้าเราไม่เด็ดบางทีมันจะมีเพี้ยแป้งเข้าไปอยู่ที่ก้นของฝรั่งนะครับ มันก็จะทำให้ช่วงที่เราเก็บเนี่ยมีเพี้ยแป้งเข้าไปอยู่ก็เสียเหมือนกันนะครับ และถุงนะครับที่เรานำมาห่อนะครับก็มีผลเหมือนกันนะครับถ้าเราใช้ถุงใสอย่างเดียวแล้วเราไม่หุ้มกันแดดนะครับ ก็จะทำให้แสงแดดส่องลงไปที่ผลฝรั่งโดยตรงเขาเรียกว่าผลมันไหม้นะครับ พอผลมันไหม้นะครับมันจะเป็นสีน้ำตาลที่ผลแล้วก็ตรงนี้ก็จะเสียไปเลยอันนี้คือการใช้ถุงใสแล้วไม่มีตัวบังนะครับ บังแสง การที่จะใช้วัสดุบังแสงมีอะไรบ้างนะครับที่นิยมทั่วไปเลยก็คือหนังสือพิมพ์ กระดาษไขนะครับ แล้วก็กระดาษอื่นๆที่เป็นกระดาษทึบแสงถ้าใครมีถุงปูนเก่าก็เอามาตัดแล้วก็เอามา ห่อกันแสงได้นะครับก็จะทำให้ฝรั่งของเราเนี่ยขาวผิวสวยได้เหมือนกันนะครับ ถุงแบบที่2ก็คือถุงป้องกัน UV เหมือนที่ผมห่อครับเป็นถุงสีขาว อันนี้ก็จะเป็น เพิ่งเขาเรียกว่าเพิ่งเข้ามาในประเทศไทยเราสักพักหนึ่งนะครับก็คือ ไต้หวันเนี่ยเขาก็จะใช้ทั้งถุงสีขาวกับถุงใสแต่ใส่โฟมตะข่ายด้านในเพราะว่าพอเขาตัดแล้วเนี่ยเขาก็จะขนส่งไปก็จะทำให้ผิวฝรั่งเนี่ยมันไม่เสียหายแต่ว่าโฟมก็มีส่วนในช่วยของการดูดซับแสงทำให้ ผิวฝรั่งเนี่ยมันสวยแต่ถ้าเกิดเราใช้ถุง UV อย่างเดียวเนี่ยก็สามารถป้องกันแสงแดดได้นะครับแล้วก็จะทำให้ ผิวฝรั่งของเราสวยดังนั้น การที่จะทำให้ผิวฝรั่งสวยก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับสรุปก็คือ ดูผล ที่พร้อมห่อนะครับ ฉีดสารป้องกันนะครับเข้าไปนะครับ และใช้ถุง พร้อมวัสดุพรางแสงนะครับ ทำในส่วนที่ผมบอกตามนี้รับรองนะครับ ฝรั่งของท่านผิวสวยขาวแน่นอนแล้วก็ ส่วนในเรื่องของรสชาติเนี่ยก็ไปดูในเรื่องของการปรับรสชาติของฝรั่งได้ที่ผมลงไปแล้วที่ทำให้เรื่องของรสชาติฝรั่งหวานนะครับวันนี้ขอทำวิดีโอเฉพาะทำฝรั่งให้ผิวสวยให้สมาชิกท่านนี้ที่ได้ถามมานะครับที่ส่งรูปมานะครับแล้วก็เอามาฝากท่านอื่นด้วยที่กำลังประสบปัญหาเรื่องของฝรั่งผิวไม่สวยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมเราก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำฝากกันครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ